วันนี้ วันที่ห้าพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แรมห้าค่ำด้วย เดือนสิบสอง ปีชวด ตอนนี้เรา สู่แดนทอง คำแพง ฉลองห้าสิบปีโพธิกิจ สู่แดนทองคำแพง ฉลองห้าสิบปีโพธิกิจเหรอ ไม่ใช่ฉลองห้าสิบปีโพธิกิจสู่แดนทองคำแพงเหรอ กลับไปกลับมา ฮะ สู่แดนทองคำแพงก่อนเหรอ ฉลองห้าสิบปีโพธิกิจ นะ ผู้ใดยังไม่ได้มาสู่แดนทอง นะคำแพง ทองมีคำแพงด้วยนะ ทองนี่ต้องทองคำ แล้วก็ต้องทองคำอย่างแพง อย่างถูกไม่เอา <laughs> มันเป็นเครื่องหมายเนาะคนเราเนี่ย แต่ละชาติแต่ละชาติก็มีภาษา เป็นสื่อสำคัญ คนใบ้พูดไม่มีเสียงพูดไม่มีภาษามีเสียงแต่พูดไม่เป็นมันหูหนวกคนใบ้คือคนหูหนวก คนปากกือ คนใบ้ภาษาอีสานเรียกว่าปากกือ คน พูดแล้วไม่รู้เรื่อง เรียกว่าปากกือมันมีเสียงนะพูดบางเสียงดังผมไม่ได้ยินเสียงตัวเอง โอ้ อะไรโอ้ เจ้าเจ้าเลย แต่ก่อนอาตมาบ้าน บ้านเขาอาตมาทุ่งมหาเมฆ อยู่ข้างอยู่ข้าง ติดกันในรั้วติดกันกับ โรงเรียนคนหูหนวก <laughs> และโรงเรียนคนหูหนวกนี่มีคนเยอะนะก็เด็ก เด็กหูหนวกทั้งนั้นเลยเต็ม คิดดูเถอะมันจะเสียงยังไง เสียงเขาก็มันไม่รู้เรื่องไม่เป็นศัพท์เลยเพราะมันพูดไปเป็นภาษาเสียงมันเป็นภาษา นะ หูหนวก นะฮะ อะไรนะ ฮะ
เรียนเศรษฐเสถียร ใช่ไหมครับ
ไม่โรงเรียนโรงเรียนคนหูหนวกอะไรชื่อคนหูหนวกเลย ไม่ใช่ลงสะพานมันเข้าไปในดูข้างๆ ติดกับเทคนิค แต่ก็วิทยาลัยเทคนิคเลย นะ มันมีถนนขั้นถนนขั้นเข้ามานี่ก็มาเป็นของ เอ่อหมู่บ้าน ที่หมู่บ้าน จัดสรรหมู่บ้านที่อาตมาอยู่ ข้างถนนฝั่งโน้นก็เป็น โรงเรียนคนหูหนวก โรงเรียนคนหูหนวกแล้วก็ ต่อจากโรงเรียนคนหูหนวกก็โรงเรียนวิทยาลัยเทคนิค คนมันต้องใช้ภาษาสื่อคนดีๆครบสามสิบสองอาการสามสิบสองก็ใช้ภาษาสื่อกันได้ฟังกันรู้เรื่อง แต่คนหูหนวก พูดไม่ได้ยินปากคนปากกือ พูดไม่ได้ยินยังใช้สื่อ อาตมาก็ไม่รู้อะไรก็ เราไม่ ไม่ได้ไม่ได้สมมุติกับเขาไง เราไม่ได้สมมุติกับเขาเพราะงั้นเราก็ไม่รู้สมมุติที่เขาใช้กันสื่อกันรู้ว่าอันนี้หมายถึงอันนี้อันนี้ความหมายถึงอันนี้หรือหมายถึงอันนี้ แล้วก็ ใช้สื่อด้วย กายกรรมด้วยการเคลื่อนไหวทางพวกดูด้วยตา นะดูด้วยตา จะใช้ เสียงก็ไม่ได้เพราะเขาไม่ได้ยินหู เขาก็ดูด้วยตาอย่างเดียวก็รู้สื่อกัน คนครบสามสิบสองก็พูดกันรู้เรื่องมือด้วย เสียงด้วย นะ ตาด้วยบางทีขยิบตาประกอบด้วยนะ เนี่ยตาหวานตาเปรี้ยวอะไรเขาก็มีอีก <laughs> สื่อกันด้วยตาหวาน เคยไหมล่ะ สื่อกันด้วยตาหวานหวาน <laughs> ก็ใช้กันไป สื่อต่างๆนี่ก็แต่ละชาติ ชาติเดียวก็ยังมีตั้งหลายภาษา สื่อภาษาออกมาเพื่อให้รู้อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนี้ ตั้งแต่สื่อให้รู้กันว่า ชีวิต จะกำหนดหมายสัญญา จะกำหนดหมายเป็นสัญญากำหนดอย่างนั้นอย่างนี้ จิต จะเป็นตัวกำหนด ว่าจะให้เป็นอย่างนั้น ต้องการอย่างนี้ จะให้เกิดอย่างนั้นให้เกิด เคลื่อนไหวทางกายอย่างนั้น ให้เกิดไหวให้เกิดเคลื่อนไหวทางวาจาอย่างนั้นอย่างนี้ ให้เกิดเคลื่อนไหว ใจมันมันเกิดเคลื่อนไหวแล้วมันก็ให้เกิดใจใจก็เป็นตัวสั่งการใจซึ่งเป็นตัวประธานทั้งหมด ในตัวใจที่เป็นตัวประธานนั่นแหละพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ เป็นตัวประธานจริงๆ ใจมันจะให้ สั่งให้ เป็นอย่างไร นะก็มีตัวข้างในอีกตัวหนึ่งเลยเรียกว่า ตัวอนุสัย ตัวอนุสัย ตัวแกนใจเลย นะอนุคือตัวเล็กๆเล็ก นะ ที่เล็กที่เป็นของตนสยะสยัง ตัวเล็กๆมีพลังอำนาจควบคุม เพราะทุกคนนี่มีอนุสัยเป็นพระเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสรู้ รู้จักตัวพระเจ้าแล้วก็ชี้ตัวพระเจ้าให้แต่พวกเรา และจงจัดการกับพระเจ้าของเราเอง จัดการกับพระเจ้าของเราเอง นะ ควบคุมพระเจ้าของเราเอง ให้พระเจ้าทำงานตามที่ เรานี่แหละ นะเรานี่แหละ จะให้เป็นเช่นใด คนเราเกิดมามีอวิชชาเป็นตัวพาเกิดมายังไม่รู้เรื่อง ได้สั่งสม จิตวิญญาณเนี่ยเกิดมีกรรมมีวิบากสั่งสมมาด้วยความโง่ความฉลาดอะไรก็เก็บ มันยึดมั่นถือมั่นอะไรยึดมั่น มาก ก็ใช้ออกมามาก อะไรยึดมั่นน้อยก็ใช้น้อยยึดกลางๆก็ใช้กลางๆยึดโอ้โห มีระดับ โอ้โห ชั้นของมัน มากมาย และชีวะหรือชีวิตของสัตว์โลกที่เป็นจิตนิยาม โดยเฉพาะมาเป็นมนุษย์แล้ว ก็มามีบทบาทอยู่ในโลกด้วยอนุสัยเป็นตัวสั่งการ หรือมี อนุสัยก็คือพระเจ้าสั่งการมนุษย์ สั่งให้เป็นเช่นนั้นเป็นเช่นนี้ พระพุทธเจ้าจึงพยายามมา ให้เรียนรู้ความจริง ไอ้ที่มันเป็นไปแล้วสั่งสมมาแล้ว เราก็ไปแก้ไขมันไม่ได้แต่มันมีฤทธิ์ มันมีแล้วเป็นของเรามันมีฤทธิ์มีอำนาจ เราก็ต้องมาเรียนรู้ ว่าเอ๊ะจะต้องสั่งสมใหม่ สั่งสมพลังงานใหม่ และ สั่งสมพลังงานเนี่ย พลังงานที่มันเกิดแล้วเป็นอดีตเนี่ยเราแก้ไขมันไม่ได้ นะเราแก้ไขมันไม่ได้พลังงานสั่งสมเป็นอดีตแต่มันเป็นพลังอยู่ในนั้นจะดีจะชั่ว จะมีธาตุรู้มากน้อย รู้โลกี ธรรมดาอวิชชามาเกิดเนี่ยยังไม่มีไม่มีไม่มีโลกุตระไม่รู้โกโลกุตระ โลกุตระคืออะไรโลกุตระก็คือรู้โลกนี่แหละ รู้โลกีนั่นแหละ เสร็จแล้วเราก็ จัดการเจ้าตัวอนุสัยหรือเจ้าตัวพลังงานตัวเนี้ย อย่าให้มันไปเกิดอย่างโง่ๆอย่างเก่า แต่เก่าก่อนคนเราเกิดมามันก็โง่ได้อนุสัยทั้งนั้น มาจัดการมันเกิดใหม่มันก็จะมีพลังงานใหม่ ที่เราสร้างควบคุมอย่าให้มันเกิด อย่างน้อยที่สุด ดีชั่ว เป็นเบื้องต้นเป็นโลกี ดีชั่วเท่านั้นนี่มัน พระพุทธเจ้าก็ รู้ ว่าพฤติกรรมกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของมนุษย์ ที่จะแสดงออกทางกายก็ดีวจีก็ดีมโนก็ดีชั่วคืออย่างไร ดีคืออย่างไร ศาสนาทุกศาสนาก็พยายามควบคุมกรรมที่รู้ตัว ตัวตัวกรรมของ กายวาจา ใจก็พอรู้บ้าง แต่ไม่ลึกลงไปละเอียดละออถึงบทบาทของใจเลย แยกมาเป็นปรมัตถ์ ต่างๆอภิธรรมต่างๆอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านได้ แยกแยะแจกแจงเอาไว้ละเอียด และก็รู้จักเลยว่าเออตัวนี้มันเป็นเวทนาอาการอย่างเงี้ยตัวเวทนา ตัวนี้ ตัวจัดการเลยตัวสัญญาตัวกำหนดรู้เลยกำหนดรู้เวทนา ตัวนี้สังขารกำหนดรู้สังขาร ตัวนี้ วิญญาณ กำหนดรู้เออวิญญาณ มีลิงคะ มีความแตกต่างกันอย่างไร นะมีมีอาการอาการของเจตสิก ถ้าจะแยกเรียกคำว่าจิตก็แยกออกไปเป็นตัวย่อยลงมา แจกแยกออกไปอย่างน้อย เป็นขันธ์ห้า ตัวจิตเอง ที่ เรามีสัญญา เป็นตัวทำหน้าที่กำหนดรู้ รู้เวทนาเวทนาก็เป็นรูป ถูกรู้ มันเป็นตัวถูกรู้ เป็น object ตัวสัญญาก็กลายเป็น subject เป็นประธาน รู้แล้วก็กำหนดรู้ตัวเวทนา ตัวถูกรู้เป็นรูปแล้วก็เวทนา พระเจ้าพระเจ้าก็สอนสอนลงไปอีก ให้รู้จักรูปกับนาม ให้รู้สองตัวตัวหนึ่งถูกรู้ ตัวหนึ่งธาตุรู้ของเราเนี่ยกำหนดรู้มัน สองตัวนี้แหละตัวเก่งที่สุด สองตัวนี้ ภาษาบาลีเรียกว่าเทวะ นี่แหละคือพระเจ้า สองตัวนี่แหละคือพระเจ้า คุณจะใหญ่คุณจะเล็กอย่างไรศาสนาเทวนิยม ไม่รู้จักพระเจ้า มีแต่พระเจ้าสั่ง พระเจ้าคืออะไร สอนไปหยกๆ พระเจ้าคืออะไร คืออนุสัย เพราะงั้นศาสนาเทวนิยมมีอนุสัยสั่งการทั้งนั้น ไม่รู้จักอนุสัย และแก้อนุสัยไม่ได้อาตมาได้อธิบายธรรมะให้พวกเราฟังมาจนกระทั่งว่า สามารถเรียนรู้ไปจนกระทั่งถึงอนุสัยเสร็จแล้วก็แก้อนุสัยปรับอนุสัยจนกระทั่งพระอรหันต์นี่คือผู้มีอนุสัยใหม่ แต่เขาเรียนรู้กันทั่วไปเขาก็เรียนแต่ว่าอนุสัยคือกิเลส และอยากให้กิเลสเกิด ก็เหมือนกันนะ ในจิตของเราในปัจจุบันที่เราเป็นพระอรหันต์แล้วต่อไป กิเลสก็ไม่เกิดลงไปในอนุสัยอีก เรามีแต่อนุสัยที่เป็น จิตใหม่ที่จะเติมลงไปเติมลงไปเป็นจิตที่ ไม่มีกิเลส เพราะฉะนั้นต้องทำจิตอย่างนี้แหละ ให้สำเร็จเป็นอรหันต์ก็คือสำเร็จอย่างนี้ นะ สำเร็จอย่างนี้เพราะเราต้องเรียนรู้เลยว่าอาการที่มันจะ มาสั่งสม ไม่ใช่ไปจัดการกับไอ้ตัวที่มันสั่งสมแล้ว พอสั่งสมแล้วก็เป็นอดีต ใช่ไหม ตัวที่สั่งสมแล้วเป็นอดีต ทีนี้อดีต เราจะไปแก้ไขมันไม่ได้สัญญาที่จะกำหนดรู้ ภาวะที่เกิดเป็นกิเลสประกอบแล้วก็จะสั่งสมลงไป ภาวะที่จะเกิดแล้วก็มีกิเลสสั่งสมลงไปมันต้องเกิดในปัจจุบัน ปัจจุบันที่ เรามีตาหูจมูกลิ้นกาย ถ้าไม่มีตาหูจมูกลิ้นกาย หลับตาปิดหูไม่รับจมูกก็ไม่เกี่ยวไม่ไม่ไม่เอาจิตไปก็ไปเกี่ยวข้องลิ้นก็ไม่ได้แตะสัมผัส กายร่างกายโผฏฐัพพะสัมผัสทางนอกก็ไม่เอาจิตเข้ามาเกี่ยวข้องไม่รับรู้ด้วย ไปรับรู้แต่ใจในใจภายในอย่างที่ศาสนาแม้ศาสนาพุทธก็ตามมันเพี้ยนไปจนกระทั่งไปสอนแต่เรื่องรู้ จัดการแต่ภายในคนนั้นก็จมอยู่แต่ธาตุเก่าธาตุใหม่ที่อยู่ในโลกกาม ในโลกกามโลกตาหูจมูกลิ้นกายเรียกว่ากามคุณห้า ไม่มีเกิดใหม่ มีแต่ อนุสัยเก่า เพราะฉะนั้นพวกหลับตาเรียนจึงเรียนอยู่แต่ในอนุสัย อดีตอนุสัยอดีต มันตายแล้วมันเป็นแล้วจะไปให้มันไม่เป็นอะไรอีกเปลี่ยนแปลงอีกมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เพราะฉะนั้นพวกหลับตาปฏิบัติ จึงทำปฏิบัติธรรมแบบโมฆะบุคคลไปตลอดกาลนาน ไม่โมฆะเพราะเขามีอนาคตที่จะแก้ได้ เขาหลับตาเขาก็มีอนาคตนะ แต่เป็นอนาคต ที่ไม่บริบูรณ์อนาคตมีแต่ทาง ฟุ้งคิดทางจิตอย่างเดียว ซึ่งคิดทางจิตอย่างเดียว มันง่าย มันไม่เกี่ยวอะไรเลยกับภายนอกที่จะเป็นเหตุปัจจัย มันก็คิดไปโลดแล่นไปตัวเดียวเกี่ยวอะไรก็สร้างอะไรเอาความจำเรียกว่าอดีตมาคิดไป มันก็ระลึกถึงขันธ์พระพุทธเจ้าต้องใช้คำว่าระลึกถึงขันธ์เก่า ได้ ก็มาปรุงมาแต่งสั่งสมไว้พระพุทธเจ้าท่านก็สรุปไว้ว่าทิฏฐิพวกนี้มีสิบแปดอย่าง อาตมาไม่ได้จำสิบแปดอย่างนั้นมาไว้เพื่ออธิบาย มันจะเยอะมันจะละเอียดเกินไป ไอ้ส่วนอนาคตนั้นปรุงใหม่ปรุงปรุงแต่งไปใหม่ๆใหม่ๆพระพุทธเจ้าก็ประมวลว่าไอ้การปรุงแต่งของสังขารที่จะพิสดารยังไงก็ตาม มันได้ทำมาแล้วแล้วมันสะสมเก็บไว้ได้แค่สิบแปดกรณี สิบแปดประเด็น ไอ้คิดใหม่นี่ก็ปรุงแต่งใหม่ทำไมมันมาก เพราะ มันมีเรื่องที่เป็นไปไม่ได้คิดแล้วเป็นไปไม่ได้เลย คุณจะคิดยังไงมันก็เป็นไปไม่ได้เอามาปรุงแต่งให้มันครบตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยไม่ได้ไอ้ที่ปรุงแต่งเป็นครบตาหูจมูกลิ้นกายได้ เต็มครบมีแค่สิบแปด สิบแปดประเด็นเท่านั้นนะ แต่ไอ้คิดที่เป็นไปไม่ได้เนี่ยคือพวกเพ้อเจ้อฟุ้งซ่าน คิดได้มันมี ปรุงแต่งไปทางเพ้อเจ้อเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ประมวลมาได้สี่สิบสี่ รวมแล้วเป็นทิฏฐิหกสิบสอง ไอ้สี่สิบสี่เนี่ย เขาก็ หนึ่งเอาอดีตมาเป็นตัวรากฐานและก็ปรุงแต่งเพิ่มขึ้นไปอีกเป็นสี่สิบสี่ นะ และเขาก็นึกว่าเขารู้ จริงๆเขารู้แม้เขาจะกำหนดรู้ในหลับตาเนี่ยพระพุทธเจ้าเรียกว่าสัญญา การ รู้ในสัญญาในการกำหลับตาในการไม่มีตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย ไม่เรียกว่าปัญญาเลย จะมีปัญญาประกอบ คุณต้องลืมตา คุณต้องเปิดหูเปิดจมูกลิ้นกายกระทบสัมผัสมีเหตุปัจจัยจากข้างนอกไปปรุงแต่งสิ่งที่ปรุงแต่งปั๊บเป็นปัจจุบันนั้น จึงจะเรียกความรู้นั้นว่า ปัญญา